มนุษย์สีขาวปฏิบัติธรรม ตอนที่สิบเอ็ด ดาบสองคม เช้าวันหนึ่ง ขณะที่กำลังทำงานอยู่เวรดึกที่โรงพยาบาล ฉันได้ปรารภกับพี่ผู้ช่วยพยาบาล ซึ่งเป็นผู้ร่วมงานในแผนกว่า พี่คะ ชีวิตของพวกเราเนี่ย โชคดีจังเลยนะคะ ยามเจ็บป่วยเราก็ดูแลตัวเองได้ รักษาตัวเองพึ่งตัวเองได้ มียา มีเสื้อผ้า อาหาร อุดมสมบูรณ์ไม่เคยขาดแคลนเลย อืม จริงๆด้วยนะ แถมเวลาญาติพี่น้องของเราเจ็บป่วย เราก็ยังช่วยเขาได้อีก พี่ผู้ช่วยพยาบาลก็เห็นตาม เนี่ย เพราะบุญที่เราเคยทำไว้แต่อดีต ส่งผลมาละ เราถึงมีชีวิตที่ไม่ขาดแคลนเลย แถมยังมีอาชีพที่เป็นบุญอีกด้วย ฉันสรุป บางครั้งเวลางานยุ่งๆ มีคนไข้มากมาย ฉันก็มักจะพูดให้กำลังใจพี่ๆ และเพื่อนๆร่วมงานว่า พี่จ๊ะ เหนื่อยก็ทำไปเถอะ เดี๋ยวก็เสร็จแล้ว นี่แหละเสบียงของเราทั้งนั้น ถ้าเราช่วยเหลือคนไว้มาก ชาติต่อๆไป เราก็จะได้พบแต่ผลกรรมที่ดี มีสุขภาพที่แข็งแรง ว่ากันที่จริง ชีวิตของฉัน นับตั้งแต่จำความได้ มาจนบัดนี้ มีแต่เรื่องที่ต้องอดทนต่อความยากลำบาก ต้องเหน็ดเหนื่อยจากการทำงาน อาหาระปริเยธิทุกข์ เพราะต้องแสวงหาเครื่องอาศัย ได้แก่ อาหารกายเพื่อยังอัตภาพนี้ไว้ แสวงอาหารใจเพื่อเลื่อนฐานจิตสู่ภพภูมิที่สูงขึ้น และต้องขวนขวายสร้างกุศลกรรมไว้เป็นเครื่องอาศัย เป็นเสบียงของตนในการเดินทางไปสู่จุดหมาย อันยิ่งใหญ่ของชีวิตอีกด้วย บ่อยครั้งที่ฉันอยู่เวรมาทั้งคืน รู้สึกง่วงนอนและอ่อนเพลียมาก กะว่าเดี๋ยวพอออกเวรแล้วจะต้องนอนพักเอาแรงให้เต็มที่เลย แต่พอลงเวรก็กลับถูกตามตัวให้ช่วยพาคนโน้นคนนี้ไปตรวจโรคหรือถูกตามให้ไปดูแลคนไข้ ซึ่งบางคนก็เป็นคนรู้จักกัน บางคนก็เป็นญาติ พวกเขาเหล่านั้นต่างก็หวังมาพึ่งพาเราอย่างเต็มที่ บ่อยครั้งฉันก็จำต้องกล้ำกลืนฝืนข่มความง่วง ความอ่อนเพลียเอาไว้ บางวัน พอออกเวรแล้วก็ต้องไปสอนนักเรียนในโรงเรียนต่างๆ ที่ทางโรงเรียนมีหนังสือขอมาทางโรงพยาบาล แล้วยังมีงานอื่นที่เป็นประโยชน์อีกมากมาย ซึ่งฉันก็ไม่เคยคิดค่าตอบแทนใดๆเลย เพราะซาบซึ้งในคำพูดที่ว่า การได้มีโอกาสกระทำความดี ก็นับว่าเป็นรางวัลสูงสุดของชีวิตแล้ว บางครั้งเหนื่อยมากๆเข้า ฉันก็ออซ้อกับตัวเองว่า เนี่ย หากเราไม่ได้มาพบอโศก ป่านนี้นอนตีพุงอยู่บ้านสบายไปแล้ว ไม่ต้องมีชีวิตที่เหน็ดเหนื่อยอย่างนี้หรอก แต่พ่อท่านได้กรุณาตักเตือนว่า ชีวิตที่สบายคือชีวิตที่ไม่เป็นหนี้ต่างหาก คือทำงานให้มาก เอามาแต่น้อย ขยัน สร้างสรรค์ เกื้อกูลผู้อื่น นี่ต่างหาก คือชีวิตที่สบาย และท่านมักจะคอยย้ำเตือนลูกๆอโศกทั้งทางวาจาและทางกายกรรมของท่านเองเสมอๆว่า วันเวลาอย่าได้ล่วงไปเลย โดยปราศจากการสะสมบารมี ดังนั้นฉันจึงต้องมีชีวิตอยู่อย่างสบายๆแบบอโศกต่อไป ไม่ใช่แบบเบิร์ดนะ การที่ชีวิตมีโชคดี เพราะได้มีโอกาสสร้างคุณประโยชน์ให้กับสังคม และรับใช้เพื่อนมนุษย์นั้น ฉันพยายามอ่านอารมณ์ในจิตของตัวเอง หากไม่ระวังให้ดี มันจะเกิดมานะ หลงตัวว่าเราคือผู้ให้ ฉันเตือนตัวเองอยู่เสมอ เมื่อมีงานยุ่งๆ ในขณะทำงานอยู่ที่โรงพยาบาล แถมคนไข้และญาติแต่ละเตียง ก็มาตามให้ไปช่วยเหลือดูแลพร้อมๆกันหลายๆเตียง บางคนก็จะเอาทุกอย่างให้ได้ดังใจตัวเอง บางคนก็วางอำนาจ ข่มเบ่งกับเจ้าหน้าที่ ซึ่งหากเป็นสมัยก่อนปฏิบัติธรรม จิตใจของฉันคงจะต้องร่ำร้องแน่ๆว่า ดูสิเนี่ย เราก็ทำงานจนเหนื่อยละ ทำไมคนพวกนี้ไม่เห็นใจเราบ้างเลย จะเอาแต่ใจตัวเองกันทั้งนั้น ฉันอดเห็นใจเพื่อนร่วมอาชีพด้วยกันไม่ได้ ที่บางคนก็มีอารมณ์เครียดจนบางครั้งก็ระบายออกมาทางวจีกรรม จนทำให้ประชาชนผู้มารับบริการ ที่ตั้งเป้าไว้สูงว่า พยาบาลคือผู้ให้ตลอดกาล คือผู้ไม่มีอารมณ์เครียดเลย คือผู้อ่อนโยนยิ้มแย้ม พูดจาไพเราะตลอดเวลา คือบุคคลที่ใกล้ๆพระอรหันต์นั่นทีเดียว คือต้องไม่มีความโกรธเลย คนเหล่านี้จะผิดหวังหากบังเอิญไปพบพยาบาลอีกรูปแบบหนึ่ง ซึ่งต่างจากอุดมคติของพวกเขา มีบทกวีหนึ่งที่เขียนเตือนเพื่อนร่วมวิชาชีพพยาบาลว่า แม้พบความหยามเหยียด รังเกียจยิ่ง จะทนนิ่งเพื่อดับความสับสน จะปลอบเลือดทุกหยดให้อดทน ประพฤติตนให้สมค่าพยาบาล เมื่อได้นำธรรมะมาคุ้มครองจิตบ้าง บ่อยครั้ง ฉันก็บอกกับตัวเองว่า เป็นธรรมดาที่มนุษย์มักจะอยากได้บริการ หรือการเอาใจใส่ที่ดีที่สุดต่อตัวเขา หรือญาติของเขา เขาไม่ใช่เรา เขาจึงไม่รู้ว่า ตอนนี้เราเหนื่อย เราเพลีย หรือเรากำลังยุ่งอยู่ และที่ต้องระลึกอยู่เสมอเพื่อเตือนตน ให้เจียมตนว่าเราควรต้องขอบคุณผู้มารับบริการ เพราะพวกเขาเราจึงมีโอกาสได้ทำความดี ได้สะสมมรดกแห่งกุศลกรรม แล้วได้ลดความเห็นแก่ตัวของเราเองด้วย พอทำงานมากขึ้น นักทำงานทั้งหลายก็จะต้องพบกับโจทย์ที่เพิ่มขึ้น คือโลกธรรม ทั้งลาภ ยศ สรรเสริญ นินทา ฉันในฐานะเสขบุคคล ผู้กำลังฝึกตนให้รู้เท่าทันโลกธรรม จึงต้องระมัดระวังในเรื่องนี้เป็นอย่างยิ่ง ลาภสักการะและเสียงสรรเสริญ เป็นอันตรายอันแสนเผ็ด แม้พระขีณาสพ ไม่มีอะไรจะทำลายคนได้เร็ว เท่าคำสรรเสริญเยินยอ มันทำให้จิตฟูฟอง และหลงตัวสุดขีด ความจริง คนเขาสรรเสริญ ก็เพียงเพื่อยืนยันกับเราว่า ทำอย่างนี้ดีแล้ว จงทำต่อไป ต่อไป เท่านั้นเอง บางที การที่เราได้ลาภยศสรรเสริญมากๆเข้า หากไม่ระวังให้ดี เมื่อไปพบกับเหตุการณ์ที่ไม่พึงปรารถนา จิตของเราจะหวั่นไหวได้ง่าย เหมือนกับเหตุการณ์เมื่อตอนใกล้เที่ยงวันหนึ่ง ที่แผนกสูตินรีเวช ฉันกำลังอยู่เวรเช้าและเป็นหัวหน้าเวรด้วย ญาติคนไข้เตียงที่แปดที่เพิ่งรับเข้ามาในแผนกเมื่อสามชั่วโมงก่อน มาพูดจาวางอำนาจกับเจ้าหน้าที่ โดยมีฉันนั่งฟังบทสนทนาอยู่ใกล้ๆ ที่เคาน์เตอร์พยาบาล ใครเป็นหมอเจ้าของไข้ คนไข้ของผม หมอพรเทพค่ะ พี่ผู้ช่วยพยาบาลคนหนึ่งตอบ ทำไมป่านนี้ยังไม่มาดูคนไข้อีกล่ะ เสียงนั้นแสดงอารมณ์ไม่พอใจออกมาอย่างชัดเจน ก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ หมออาจจะติดธุระอะไรอยู่ก็ได้ เดี๋ยวก็คงมา อะไรกัน ทำงานกันภาษาอะไรอย่างนี้ ปล่อยให้คนไข้มารอตั้งนานแล้ว พี่ผู้ช่วยพยาบาลอีกคนหนึ่ง จึงพูดขึ้นบ้างว่า คุณคะ หมอเวรใหญ่เขาก็สั่งยา สั่งน้ำเกลือให้แล้ว ที่นี่พยาบาลก็ไม่ได้ทอดทิ้งอะไร คุณก็เห็นนี่คะ แต่ผมต้องการพบหมอ เจ้าของไข้เดี๋ยวนี้ ใคร ใครเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลที่นี่ หมอบัณฑิต พนักงานผู้ช่วยอีกคนหนึ่งตอบ บัณฑิตอยู่ไหนฮะ บัณฑิตอยู่ไหน ฉันยิ้มขำๆ และชื่นชมว่า วันนี้พวกเจ้าหน้าที่เราช่างระงับอารมณ์ได้เก่งมากจริงๆ หรือว่า หรือว่าพวกพี่ๆเขาปลอบเลือดทุกหยดให้อดทนกันได้แล้ว พอชายเจ้าของไข้ คนไข้เตียงแปดเดินออกไปจากแผนกสูตินรีเวชแป๊บเดียว พี่ผู้ช่วยคนหนึ่ง ซึ่งมีอายุมากแล้ว พูดดังๆอย่างระบายอารมณ์เต็มที่ว่า ใครวะไอ้อ้อ แกรู้จักไหม โอ้โห ทำไมพ่อวางก้ามขนาดนี้ พี่ผู้ช่วยอีกคนก็พูดขึ้นอย่างเหลืออดบ้างว่า แกจะใหญ่มาจากไหนไม่สำคัญ แต่ที่นี่ฉันใหญ่ ฉันหัวเราะอย่างขบขัน แหม หลงชื่นชมพี่ๆเสียตั้งนาน ที่แท้ก็อัดดินระเบิดไว้นี่เอง เราเองก็เถอะ หากมัวหลงฟูฟอง เมื่อได้รับสรรเสริญบ่อยๆเข้า และไม่ระมัดระวังให้ดี เจอผัสสะอย่างนี้เข้า ก็คงเข็มกระดิกเหมือนกันนั่นแหละ ความจริงแล้ว พระพุทธองค์ผู้ทรงพระปัญญาธิคุณ ก็ทรงสอนไว้แล้วว่า ลาภ ยศ สรรเสริญ สุข โลกธรรมเหล่านี้ เป็นอนิจจัง เกิดขึ้นแล้ว ตั้งอยู่ชั่วขณะ แล้วก็ต้องเสื่อมไป อย่างไม่มีอะไรจะหยุดยั้งได้ ผู้มีสติและรู้เท่าทัน ไม่หลงไปติดยึดกับสิ่งเหล่านี้ จะไม่เดือดร้อนใจ เมื่อสิ่งเหล่านี้แปรเปลี่ยนไป ทุกวันนี้ ลาภยศสรรเสริญ ซึ่งเป็นผลพลอยได้ จากการทำงานที่ได้รับมานั้น จึงเป็นเสมือนดาบสองคมอันน่ากลัว ฉันจึงมักต้องเตือนตัวเองอยู่เสมอว่า หากเราทำงานได้มาก สร้างสรรค์ประโยชน์ให้กับสังคม ให้กับมนุษย์ได้มาก เราก็จงจำไว้ตลอดเวลาว่า ผู้ให้ต้องขอบคุณผู้รับ ต้องรู้สึกเป็นหนี้พระคุณ ผู้ที่มาอนุเคราะห์ให้เราได้ช่วยเหลือ ให้เราได้มีโอกาสทำความดี ขอบคุณคนไข้และญาติคนไข้และเพื่อนร่วมทุกข์ทั้งหลายที่ได้กรุณาให้ฉันได้มีโอกาสทำความดี ขอบคุณมิตรดีผู้มาให้กำลังใจ ให้ความอบอุ่น และให้ขุมทรัพย์อย่างอ่อนโยน ขอบคุณมิตรดีผู้มาชี้ขุมทรัพย์อย่างแข็งกร้าวเพื่อให้ฉันแกร่งขึ้น หากได้พิจารณาข้อบกพร่องที่ต้องแก้ไขของตนเองอยู่เสมอๆ การได้เจียมตนว่าเรายังไม่เก่ง ถ้าเก่งก็หมดกิเลสไปนานแล้ว และความรู้สึกสำนึกในพระคุณของผู้อื่นที่มีต่อเราตลอดเวลา ทั้งสามข้อนี้จะทำให้เราไม่ลืมตัว และสามารถต้านพิษภัย อันเกิดจากการหลงติดในลาภสักการะ และเสียงสรรเสริญ อันเป็นดุจดาบสองคมได้เป็นอย่างดี ลูกไกลพ่อ สิบเก้า กันยา สองห้าสามสาม เวลา สิบสองนาฬิกาสี่สิบสองนาที เยจิตตัง สัญญเมตสันติ โมกขันติ มารพันธนา ผู้ใดจักระวังจิต ผู้นั้นจักพ้นจากบ่วงแห่งมาร พระพุทธพจน์ จากสารอโศก อันดับ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด มกราคม กุมภาพันธ์ มีนาคม สองห้าสามสี่